ขออยู่กับเธออีกสักนิดเธอได้ไหม ถ้าเธอปราณี เธอชอบแมวไหมนะหรือว่าเธอชอบหมาถ้าหากเธอชอบดูปลาที่บ้านฉันมีถ้าเธอชอบโคอาลาวันเบลูกาคาปิบาร่าหรือว่าจะเอาปากกา อันนี้ไม่มีถ้าเธอเธอหิวสตรอเบอรี่และปอตฟ้าเรียนมาจากกอดองเปลอและพอจะบริการให้เธอฉันว่าเธอยังไม่อยากกลับเหมือนที่ฉันยังไม่อยากหลับ It's a Saturday night ใช้เวลาด้วยกันไหมเราได้คุยกันมากกว่านี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหน งั้นอย่าเพิ่งรีบกลับในคืนนี้มีเราคงจะดี ในพรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นเช้า และตอนนี้มันราวกับฝัน ราตรีนี้มันควรยาวไกล ฉันว่าอย่างนั้น ชอบฟังเพลงไหม ไม่ต้องไปต่อที่ไหน จะร้องให้เธอได้ฟังแค่เพียงเธอยอมมากลับด้วยกันเป็นรำใต้เงาของพระจันทร์ in the night time ให้ฉันได้ภาพเธอล่องลอย to the sky Bangkok City อาจไม่ค่อยมีดาวที่พรางพรายแค่มีเธอที่นี่ Just wanna be lost in your eyes ต่ออีกนิดเดียว Sipping wine till the daylight come with me. It's a Saturday night ใช้เวลาด้วยกันไหมเราได้คุยกันมากกว่านี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหน งั้นอย่าเพิ่งรีบกลับในคืนนี้มีเราคงจะดี Saturday night Saturday night.
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีพี่กวงค่ะ สวัสดีวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
สวัสดีครับ
เพราะเมื่อวานมันคือวันที่สิบหกนะคะเป็นวันที่หลายๆคนก็มีความสมหวังความผิดหวังอะไรกันไปนะคะ
ถูกต้องครับ
สวัสดีวันศุกร์ก็เชื่อว่าเราจะซ้อมวันหยุดกันได้ปะทำงานกันแบบสบายๆเริ่มต้นแล้วนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าอะไรเอาว่าช่วงบ่ายนี้เริ่มวางแผนแล้วอะไรเย็นนี้ไปไหน
อา
ถูกปะ
ใช่ครับ
เย็นนี้เราจะไปไหนดีนะ เราจะไปร้านอะไรเรานัดเพื่อนตกลงตรงไหน เราจะเปลี่ยนที่นัดกันหรือเปล่า
อือฮึ
แล้ววันนี้ท้องฟ้าสดใสขึ้น มีแดดสดใสขึ้นและ
ใช่ ๆ
พี เอ็ม สองจุดห้าเบาขึ้นเยอะนะคะคำว่าเยอะในที่นี้คืออย่างน้อยจากแดงก็เป็นเหลืองอะ
ลดลงอือฮึ ใช่ ๆ วันนี้ได้ เราได้เห็นเหลืองก็ดีใจแล้วนะเนี่ย
อ่าใช่มันมันจากแดงแล้ววนส้มวนแดงอยู่วันนี้เป็นเหลืองและที่สำคัญค่ะถ้ามองออกไปคุณผู้ฟังมองให้เต็มตาแต่ถ้ามันจ้ามากใส่แว่นกันแดดนิดนึงนะ
อืม อือฮึ
คือเราได้เห็นแสงแดดที่พ้นชั้นแบบฝุ่นอะใช่ไหมพี่กวางคุณผู้ฟังลองดูดิวันนี้มันต่างจากทุกวันมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกป่ะเราเราไม่ได้เห็นสิ่งนี้มานานแล้วนะเอาว่ามาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็น่าจะเป็นวันศุกร์อีกศุกร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าโอเคป่ะสดชื่นขึ้น
อือฮึ ถูก ถูก ใช่ครับ
บางคนอาจจะอยากขยับตัวออกไปเดินสวนไปอะไรก็ได้นะแต่ก็อาจจะยังไม่เหมาะกับเรื่องของการถอดหน้ากากแบบ
อือฮึ
ซะทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้เผื่อใครจะขอเพลงมีขอท่าทองสาวด้วยยังไงเรามีไหม
<chuckles> ไม่มีครับ
แต่คุณผู้ฟังถ้ามีคนอย่างอ้อไม่พลาดปะ
<chuckles>
ใช่ไหมพี่กวางคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ถ้ามีนี่ไม่พลาดเลยนะไม่พลาดเลยจริงๆนะคะเราเริ่มต้นกับใจกลางเมืองค่ะลาบานูนแล้วต่อกันที่เศษเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลนี่ติดค้างกันเอาไว้นะคะที่บอกตั้งแต่เมื่อวานกันละกันมาดูแมวน้ำดำ
<laughs> มาดูแมวดำน้ำมาดูแมวน้ำ <laughs>
เออแมวดำน้ำแบบดูแมวน้ำทำไมวะ ก็ดูแมวดำน้ำก่อนเว้ยโอ้อยู่วนอยู่อย่างเงี้ยทำกับข้าวบ้านเราไหมอ่ะเพลงชื่อยาวดีชอบนะและสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาจริงชื่อเพลงแบบถามว่าชื่อเพลงจับจับต้องไม่ได้สักอันเลยป่ะพี่กวง
ครับ
เหตุผลที่ไม่มีเหตุผล
อืม
ก็แบบหนึ่ง
อืม
ถูกไหมกันละกันเนี่ยดู safe สุดอะดูเบาดูเบาสุดดูดูเป็นชื่อแบบมาแต่นั่งแต่เนิ่นแต่นาน
อืม ใช่ครับ
มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมนี่คือเพลงยุคนี้นะ
อืม
ถ้าชื่อแบบนี้ถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ประมาณหนึ่งประมาณแล้วแต่ช่วงยุค
อือฮึอือฮึ
ใช่ป่ะ ถ้าเปิดท่าเล The Toys ก็ยุคนี้นะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ป่ะมันมันคืออย่างนี้เลยนะ
ถูกต้อง อือฮึ
มันก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นยุคเป็นสมัยจริงๆอ่ะน่ารักดีนะคะอ่ะ
ถูกครับใช่ๆ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันด้วยเรื่องของท้องฟ้าที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นปกติหรือไม่ปกติถูกไหมมันไม่ต่างอะไรกับคำว่ากินนอนแล้วก็ถ่ายปะ
อืม ถูกต้อง
กินนอนถ่ายหรือเรียกใช้คำว่ากินอิ่มนอนหลับขับถ่าย
อืมอือฮึ
อ้อมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำคัญหรอกเพราะอะไร
อือฮึ
เพื่อฟังมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดปะ
ถูก
ระบบอ่ะมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเราอาจจะคิดถึงมันแบบว่ามันไม่ได้แบบมองว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ได้ถึงความสำคัญของมันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอะไร
อือฮึ
มันเหมือนเป็นฟังก์ชันของร่างกายอ่ะคือถ้าธรรมชาติปล่อยฉันออกมาให้เกิดแน่นอนฟังก์ชันที่ติดตัวมันฉันก็ต้องมีแบบนี้แหละถูกป่ะ
อือฮึ
ฉันจะมีจมูกไว้หายใจฉันใช่ไหมฉันก็มีปากเอาไว้กินป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ฉันก็ต้องนอนหลับฉันก็ต้องขับถ่ายนี่คือฟังก์ชันที่มีให้เหมือนเราซื้อรถเลยอะ
ถูก ๆ
ซื้อรถมีอะไรฮะส่วนสำคัญตัวถัง
อืม
ถูกไหมมันจะต้องมีระบบเชื้อเพลิงเครื่องยนต์
ครับ อืม
พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างในนั่นก็แล้วแต่
อืม
แล้วมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานได้ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรุ่นรถที่มาถูกป่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดอะกว่าเราจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ แยกย่อยแล้วมันสำคัญก็วันที่เครื่องรวน
อืม
ถูกไหม
ถูก ๆ
วันที่เครื่องรวนเมื่อไหร่เมื่อนั้นล่ะคุณผู้ฟัง
รู้สึกว่า ว่า อ อ๋อ เรารู้งี้
ใช่
<chuckles>
และคำหนึ่งนะที่มันมีคือกว่าเราจะเข้าใจคำว่าการไม่มีโรคโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อืม จริง
หรือเวลาเราได้ยินใครบอกว่าโอ๊ยนอนรีบๆแบบนอนให้มันพอเหอะเดี๋ยวมันจะนู่นนี่นั่นเฮ้ยนอนเยอะๆเวลาป่วยอ่ะมันจะหายเร็วบางทีเราจะไม่ได้รู้สึกเชื่อกับมันแล้วก็ไม่คิดว่าการนอนมันจะอะไรมากถูกป่ะ
อืมใช่ครับ อืม ใช่ครับ
และยิ่งวัยรุ่นตอนเด็กอ่ะเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยใช้ชีวิตไปเลยนอนไม่พอไม่เป็นไรแต่คุณผู้ฟังคะวันนี้มันคือวันนอนหลับโลกนะคะ
อืม ใช่ครับ
ถามว่าถ้ามันมีแปลว่ามันต้องมีความสำคัญถูกไหม
ใช่
ถามว่าการนอนหลับคืออะไรอันนี้นนทเวชเขาบอกว่ามันเป็นสภาวะธรรมชาติที่ร่างกายมีการลดลงของการรู้ตัวอ่ะเห็นไหมธรรมชาติจริงๆการรับรู้จากภายนอกหรือสิ่งกระตุ้นการเคลื่อนไหวแต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวสามารถกลับมาตื่นรู้ตัวได้ง่ายพฤติกรรมดังกล่าวก็เกิดขึ้นซ้ำๆก็คือการนอนนั่นแหละก็คือการพักผ่อนถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนถามว่ามันสำคัญไหมการนอน
อือฮึ ต่อกันเมื่อกี้ครับ
อ่ะพี่มันต่อกันใช่ไหม
อือฮึ
อยู่ตรงไหนอะ
ขึ้นไปครับ
ขึ้นไปอีก
นะครับ มัน
นี่ปะ
นั่นต่อจากอันนั้นน่ะครับ
เนี่ย
นั่นแหละครับ ประโยชน์ สำหรับประโยชน์
ใช่ไหมประโยชน์ของการไม่ได้เอาแว่นมาเนี่ย <laughs> ประโยชน์ของการนอนเชื่อว่าช่วยให้ร่างกายทำงานระบบการทำงานในอวัยวะโดยเฉพาะหัวใจและหลอดเลือดได้พักผ่อนนอกจากนี้การนอนหลับยังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เกิดการฟื้นฟูการทำงานของร่างกายสารเคมีในร่างกายสารสื่อประสาทให้เกิดการสมดุลที่เป็นเป็นปกติรวมทั้งจัดระเบียบความจำที่เราได้รับมาในเวลากลางวันให้เป็นระบบเขาถึงพยายามบอกให้เราว่าเข้านอนนะ
อืม อืม
ประมาณช่วงเวลาไหนกี่โมงกี่โมง
อืม
อย่างน้อยควรจะได้วันละกี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
ถึงความเป็นจริงเราจะรับได้นะ
อืม
ว่าโอ๊ยเรานอนสี่ชั่วโมงแล้วเอาอยู่
อืม ๆ ถูกต้องครับ
แต่บางทีอ่ะถ้าเกณฑ์มันมีอ่ะ
อืม
มันก็ควรไปตามเกณฑ์แต่
อืมก็แปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
อืมแต่ไม่ต้องไปฟิกซ์ว่าโหยต้องขนาดนั้นแล้วทำให้ฉันทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ามันมีแบบโอกาสทำได้อ่ะก็ทำการจะนอนให้หลับเนี่ยเขาก็บอกว่าไฟก็มีผล
ใช่ครับ
ควรจะเป็นแสงมืด
ทั้งหมดแบบอืมไฟ อุณหภูมิอืม
ใช่หนาวเกินไปก็ไม่ดีร้อนเกินไปก็อาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่ใส่นอนจึงเป็นสิ่งสำคัญอุณหภูมิเป็นสิ่งสำคัญส่วนแสงเนี่ยบางคนก็ใช้ตัวช่วยเป็นไอ้แผ่นที่แบบ
ไม่ดี อืม ใช่ครับ ปิดตา
ปิดตา
อือฮึ
อันนั้นก็ช่วยก็แต่ละคนก็มีแบบไซส์ที่ใช้ไม่เหมือนกันความถนัดความนุ่มน้ำหนัก
อืม
อะไรไม่เหมือนกันมันช่วยได้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาที่เราจะเข้านอนและเวลาที่ตื่นอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญแค่ไหนเพราะอะไร
ใช่ครับ
เวลาเจ็บป่วยอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสังเกตบางทีไม่ใช่กินยาอย่างเดียว
อือฮึ
การที่นอนอยู่บ้าน ตื่นสายหน่อยให้หรือว่านอนเร็วนิดนึง มันจะดีขึ้นเร็วนะ
ใช่ครับ
เขาถึงบอกให้เราพักผ่อนอยู่บ้านก่อนอย่าฝืนมาทำงานนะคะคุณผู้ฟัง
อืม ใช่
แล้วถ้าเราจะลางานแล้วนายถามว่าป่วยเป็นอะไร ป่วยเป็นป่วย
อืม
ป่วยเป็นป่วยค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ป่วยเป็นอะไร ป่วยเป็นป่วย
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
เจ้านายที่ดีควรจะถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมงานเคลียร์หรือยังเออรีบไม่ต้องห่วงนะ
ใช่ครับ
นอนไปก่อนแล้วเดี๋ยว หายแล้วจะได้ค่อยฟื้นตัวแล้วมาทำงานนะคะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องของการนอนที่เรารู้สึกว่าบางคนมองข้ามแล้วไม่ให้ความสำคัญ
ใช่ครับ
แต่วันนี้อ้อมอ่านเจอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ มันมีอยู่เรื่องนึงเขาเรียก เอฟ เอฟ ไอ แล้วก็อะไรวะ มันเขาบอกว่าเป็นโรคหายาก มันไม่ได้มีเยอะนะคุณผู้ฟัง แต่ถ้าเป็นเขาเขาบอกว่ามันคือโรคนอนไม่หลับมรณะ
อืม
มันเป็นโรคที่สามารถทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
ใช่ครับ
คือถ้าไม่ได้นอนจนถึงจุดหนึ่งอะนะ มันเป็นรุนแรงกว่านอนไม่หลับทั่วไป เขาบอกว่ามันจะเกิดความรุนแรงในอายุประมาณ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป โดยจะไม่สามารถนอนหลับได้จนเกิดความกังวล และมันจะมีความรุนแรงของอาการมีระยะทั้งหมด สี่ ระยะ ไปจนจบที่ระยะที่สี่อะผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการสมองเสื่อมและเริ่มสูญเสียความทรงจำ โดยอาการจะหนักขึ้นไปตามเวลาภายในหนึ่งปี ผู้ป่วยจะมีอาการ เอ่อเข้าไปสู่ของขีดความอันตรายและอาจจะมีอาการเสียชีวิตในที่สุด เขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับจนเกิดเป็นความกังวลในอาการของตัวเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น สาเหตุเขาประมาณว่ามันเกิดจากสายพันธุ์ของโปรตีน เราวินิจฉัยเองไม่ได้หรอกคุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับ
เป็นขนาดเนี้ยมันต้องไปพบแพทย์
อืม
ถามว่ามันต่างจาก insomnia ยังไง มันหายากกว่า มันมันหายากกว่าเนาะ
ใช่ครับ ถูก
ใช่ไหมคะ มันมันหายากกว่าเยอะ
ไม่
in in insomnia ก็นอนไม่หลับก็ประมาณหนึ่งก็ทรมานพอแล้วอะ
อืม ใช่ครับ
จริงๆคุณผู้ฟังแค่เรานอนไม่หลับทุกวันเนี้ย บิดตัวจนถึงตีสองก็เครียดแล้วนะ
อืม ใช่
บิดจนถึงตีสองนี่เครียดเครียดแบบเมื่อไหร่จะหลับเมื่อไหร่จะหลับนั่นแหละ บางคนใช้วิธีออกกำลังกาย
อืม
ในช่วงเย็น
อา ก่อนจะนอนสักอ่า หลายชั่วโมงหน่อยอืม
สักสี่ห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องงดทานคาเฟอีนอย่างน้อยสี่ถึงหก
ใช่ก่อนนอน
ชั่วโมง และจริง
อืม
ๆ แล้วเวลาบางคนบอกว่าเฮ้ยดื่มเหล้าแล้วหลับสบายอ่ะเขาบอกจริง ๆ แล้วการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มันจะทำให้การหลับนั้นอ่ะมันไม่ได้สนิท
อืม
มันอาจจะช่วยให้เราเคลิ้มเพราะมันเหมือนมึนเมา
อืม อืม
แต่การหลับคุณภาพในการหลับอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น
ใช่อาใช่ อืม ครับ
อ้อมก็บอกได้แค่นี้แหละค่ะ นอกนั้นส่วนที่เหลือ แล้วแต่คุณผู้ฟังจะพิจารณาค่ะ
E F M Shock News.